สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะเกมยุโรป กับผมเองครับ ทีเด็ดบายบอล FC คลับ วันนี้เรามี 3 คู่ใหญ่จากเวทียุโรปที่น่าจับตามองมาก ๆ มาวิเคราะห์กัน เพื่อชี้เป้าความปังให้ทุกท่านได้ตามลุ้นกันครับ ไปเริ่มกันเลย คู่ที่ 1 บาเยิร์นมิวนิกพบสปอร์ติ้งลิสบอน ต้องยอมรับว่าบาเยิร์นมิวนิกมักจะโชว์ความแข็งแกร่งอย่างสม่ำเสมอในเวทียุโรป โดยเฉพาะเกมในบ้าน พวกเขามีขุมกำลังที่ดุดันและฟอร์มที่คงเส้นคงวา ขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนก็เป็นทีมที่มีวินัยสูง และพร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ได้เสมอ แต่เมื่อเทียบกับความเก๋าในเวทีใหญ่อาจเป็นรอง สถิติ Head to Head เมื่อย้อนดูสถิติการพบกันครั้งสำคัญในอดีต บาเยิร์นมักจะครองความได้เปรียบอยู่เสมอ โดยเฉพาะการเล่นในบ้าน ที่เด็ดชี้เป้า จากความเหนือกว่าทั้งขุมกำลังและประสบการณ์ในทั่วยุโรป ทีเด็ดบายบอล FC ครับ ชี้เป้าไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับ พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านได้อย่างแน่นอน และมีโอกาสที่จะยิงขาดลอยครับ คู่ที่ 2 อตาลันตาพบเชลซี อตาลันตามักจะเล่นเกมรุกได้อย่างดุดัน โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้าน พวกเขามีเกมรุกที่คาดเดายาก ขณะที่เชลซีมักจะเน้นเกมที่รัดกุมและมีความเร็วในการโต้กลับ แต่ฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังอาจจะยังมีสะดุดให้เห็นบ้าง คู่นี้ไม่ค่อยได้พบกันบ่อยนักในอดีตทำให้สถิติอาจจะนำมาตัดสินได้ยาก ทีเด็ดชี้เป้า ด้วยข้อคิด ด้วยสไตล์เกมรุกของอตาลันตาและศักยภาพของเชลซี เกมนี้มีโอกาสที่จะเปิดหน้าแลกกันสนุก และมีประตูเกิดขึ้นแน่นอน ทีเด็ดบายบอล FC คลับขอวัดใจไปที่เชลซีครับ แม้จะเล่นนอกบ้าน แต่เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถใช้ความเด็ดขาด บุกมาเก็บแต้ม หรืออย่างน้อยก็ไม่แพ้ได้อย่างแน่นอนครับ และมีโอกาสจบสกอร์สูงครับผม คู่ที่ 3 บาร์เซโลนาพบแฟรงก์เฟิร์ต บาร์เซโลนาในยุคปัจจุบันกำลังกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเกมรุกที่หลากหลายและเฉียบคม ขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตมักจะเป็นทีมที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่น มีระเบียบวินัย และพร้อมเล่นเกมรับแล้วโต้กลับเร็ว สถิติ Head to Head แม้จะเป็นคู่ที่ไม่ได้เจอกันบ่อยนัก แต่ชื่อชั้นและประสบการณ์ในเวทียุโรปของบาร์เซโลนาเหนือกว่า ทีเด็ดชี้เป้า เกมนี้บาร์เซโลนาได้เล่นในบ้าน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญมาก ๆ ถึงแม้แฟรงก์เฟิร์ตจะมาสู้เต็มที่ แต่พลังเกมรุกของเจ้าบุญถำยังไงก็เอาอยู่ ทีเด็ดบายบอล FC คลับฟันธงไปที่บาร์เซโลนาครับ เปิดบ้านเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ลุ้นเม็ด 2 เม็ด 3 ได้เลย สรุป 3 ตัวทำเงิน สรุป 3 ตัวเน้นประจำค่ำคืนนี้ ที่คัดมาแล้วว่าฉายไลแน่นอน จากผมทีเด็ดบายบอลแอปซีคลับได้แก่ บาเยิร์นมิวนิกการันตีชัยชนะ เชลซีบุกไปไม่แพ้ เน้นสกอร์สูง บาร์เซโลนาเปิดบ้านคว้าชัย ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการติดตามฟุตบอลครับ และพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งหน้า สวัสดีครับ